LISA BLACKPINK ให้สัมภาษณ์ว่า ฉันใหม่มากในโลกแฟชั่น กับบทสัมภาษณ์สุด EXCLUSIVE กับงาน ANDAM กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ โดย My Social เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมนะฮะ ในฐานะกรรมการตัดสินรางวัล ANDAM ประจำปี 2021 ซึ่งเกิดขึ้นในคืนที่ปารีสลลิสามโนบาลใช้เวลาหลายชั่วโมงในการพิจารณา portfolio ที่ผู้เข้าแข่งขันส่งมา ผู้เข้ารอบ 7 คนสุดท้ายสำหรับรางวัลหลัก นอกจากนี้ยังมีรางวัลสำหรับเครื่องประดับและอีกรางวัลสำหรับแบรนด์ฝรั่งเศสรุ่นใหม่ ในการให้สัมภาษณ์พิเศษกับ WWD ลิซ่าได้แสดงความกระตือรือร้นของเธอสำหรับโครงการนี้ โดยช่วยเลือกผู้ชนะสำหรับรางวัลแฟชั่นอันทรงเกียรติของฝรั่งเศส ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นให้กับมาร์ติน มาเจรา วิกเตอร์ แอนลอฟส์ คริสตอฟ เลอแม่ และเจเรมี่ สกอต ลิซ่าไม่เข้าร่วมงานที่ปารีสนะ รวมถึงคณะกรรมการอีกหลายท่าน เนื่องจากมีการคัดเลือกและตัดสินออนไลน์ไปแล้ว คาดว่าจะถ่ายงานบูการิใหม่ในวันต่อไป เสียดายโทษ YG ได้ไม่เต็มที่ WWD ได้บอกว่าทำไมคุณถึงตกลงเข้าร่วมคณะลูกขุนรางวัล ANDAM ลิซ่าตอบว่า ก่อนอื่นเลยฉันมีความสุขและเป็นเกียรติมาก ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ ANDAM ในปีนี้ ฉันรู้สึกประหลาดใจมากเมื่อได้รับคำเชิญเป็นคณะลูกขุนครั้งแรก เนื่องจากฉันยังใหม่ในโลกแฟชั่น ฉันคิดว่านี่อาจเป็นประสบการณ์ที่ท้าทายและท้าทายสำหรับฉันในตอนแรก แต่ในขณะเดียวกันฉันคิดว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น และฉันจะได้เรียนรู้อะไรมากมายจากโอกาสนี้ ดังนั้นฉันจึงยอมรับข้อเสนอนี้ WWD ได้ถามต่อว่า เป็นงานที่ง่ายหรือยากในการคัดเลือกผู้เข้ารอบสุดท้าย อะไรที่ทำให้คุณประทับใจมากที่สุดเกี่ยวกับผู้สมัครและวิสัยทัศน์ด้านแฟชั่นที่หลากหลายของพวกเขา ลิซ่าได้ตอบว่ามันยากมาก ฉันใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเลือก ฉันไม่สามารถตัดสินใจได้เพียงแค่ดู portfolio เท่านั้น ดังนั้นฉันจึงสำรวจหน้าโซเชียลของศิลปินทั้งหมด เพื่อทำการตัดสินใจขั้นสุดท้าย สไตล์และลักษณะงานของศิลปินแต่ละคนแตกต่างกันอย่างชัดเจน ดังนั้นฉันจึงสามารถติดตามใครและใครได้อย่างง่ายดายเมื่อฉันไปดูแบรนด์ทั้งหมด ฉันคิดว่านั่นเป็นประสบการณ์ที่เปิดหูเปิดตามากๆ WWD ได้ถามต่อว่า การประเมินของคุณส่วนใหญ่เกี่ยวกับเสื้อผ้าและการออกแบบ หรือค่านิยมและการเล่าเรื่องที่เข้ากัน ลิซ่าตอบว่า ฉันดูสิ่งโดยรวมก่อน จากนั้นจึงดูส่วนการออกแบบให้เจาะจงมากขึ้น ฉันเชื่อว่าผู้ตัดสินทุกคนใช้เกณฑ์และค่านิยมที่แตกต่างกันในการประเมิน ฉันประเมินผลงานจากมุมมองของฉันในฐานะนักร้องและผู้ให้ความบันเทิง ฉันชอบใส่เสื้อผ้าที่สวมใส่ง่ายในโอกาสสบายๆ แต่ในขณะเดียวกันก็มีคุณสมบัติพิเศษที่เหมาะสมกับการแสดงบนเวทีด้วย ฉันสามารถขึ้นเวทีกับพวกเขาได้ในทันที และฉันเลือกแบรนด์ที่ตอบสนองความต้องการของฉัน บางแบรนด์น่าสนใจมาก ฉันจึงไปที่โซเชียลเพื่อค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพวกเขา WDWD ได้ถามอีกว่า คุณมองบทบาทของนักออกแบบแฟชั่นรุ่นใหม่ในวัฒนธรรมสมัยนิยมอย่างไร และเหตุใดจึงสำคัญที่ต้องรับรู้และสนับสนุนพวกเขา ลิซ่าตอบว่า แฟชั่นและวัฒนธรรมเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเมื่อเวลาผ่านไป ฉันคิดว่าบทบาทของนักออกแบบแฟชั่นรุ่นใหม่ คือการได้สัมผัสและเข้าใจแฟชั่น และวัฒนธรรมของคนรุ่นนั้นอย่างเต็มที่ และซึมซับเข้าสู่ยุคสมัย มีนักออกแบบแฟชั่นที่มีความสามารถ และเป็นที่รู้จักมากมายในยุคนี้อยู่แล้ว แต่เราควรยกย่องและสนับสนุนนักออกแบบรุ่นใหม่ ที่จะเป็นผู้นำโลกแฟชั่นในอนาคต WDWD ถามว่า ปารีสเป็นตัวแทนของคุณในเรื่องแฟชั่นอย่างไร อะไรคือประสบการณ์ด้านแฟชั่นที่น่าจดจำที่สุด และเพราะเหตุใด ลิซ่าตอบว่า ฉันรักปารีส ฉันตกหลุมรักปารีสในการมาเยือนครั้งแรกของฉัน และหลงรักมากขึ้นทุกทีที่ไป ครั้งที่ฉันไปปารีสเพื่อร่วมงานเซลีน ฉันโชคดีที่ได้เยี่ยมชมเวิร์กช็อปและได้เห็นว่าช่างฝีมือทำงานอย่างไร ฉันดูช่างฝีมือปักผ้าด้วยสัมผัสที่ละเอียดอ่อนและละเอียดอ่อนมาก โชคดีที่ฉันได้มาถ่ายรูปกับเฮดี้ มันเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายมากๆ WWD ถามอีกว่า คุณมีรสนิยมและความชอบด้านแฟชั่นที่หนักแน่นอยู่เสมอ หรือนี่คือสิ่งที่คุณเรียนรู้เมื่อเวลาผ่านไป ลิซ่าตอบว่า ฉันชอบที่จะสวมใส่และเล่นกับเสื้อผ้ามาตลอดตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็ก ฉันคิดว่าความสนใจด้านแฟชั่นของฉันเพิ่มขึ้นตั้งแต่ฉันเข้าร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคปี 2019 แฟชั่นมีเสน่ห์และสนุกสนานมาก WDWD ถามว่าคุณจะอธิบายสไตล์แบล็คพิงค์อย่างไร และแนวทางเฉพาะของคุณเป็นอย่างไร ลิซ่าตอบว่าสไตล์แบล็คพิงค์คล้ายกับฉันมาก จริงๆแล้วมันเป็นแค่ฉัน ดังนั้นฉันจึงไม่เคยต้องคิดหรือกังวลว่าฉันควรทำอย่างไร เพื่อให้ดูเหมือนแบล็คพิงค์มากขึ้น พวกเราแบล็คพิงค์มีความใกล้ชิดกับสไตลิสต์ของเรามาก ดังนั้นเราจึงพูดถึงแนวคิดและสไตล์กันบ่อยๆ เราแบ่งปันแนวคิดมากมายเกี่ยวกับสไตล์ต่างๆ ให้ลองและสิ่งที่เหมาะกับเรา คำถามต่อไปเลยนะครับผม คุณชอบแฟชั่นยุคไหน ดีไซเนอร์แบรนด์ไอคอนสไตล์ ภาพยนตร์หรือรูปภาพเพราะอะไร ลิซ่าตอบว่า ฉันชอบยุคสมัยจากภาพยนตร์เรื่อง Midnight in Paris ที่ตัวละครหลักมาเยี่ยมมาก ฉันค้นหาเสื้อผ้าและเครื่องประดับวินเทจมากมายบนอินเทอร์เน็ต WWD ถามอีกว่า คุณได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับแฟชั่น จากงานร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกอย่างเซรีน และการร่วมงานกับสไตลิสต์ ลิซ่าตอบว่าฉันชื่นชมและเคารพแบรนด์ระดับโลกทั้งหมดที่มีประวัติอันยาวนานเหนือสิ่งอื่นใด การได้เห็นเอดี้เข้ามาแทนที่เซรีน และนำการเปลี่ยนแปลงที่กล้าหาญมาใช้เป็นสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดสำหรับฉัน สไตล์โดยรวมของเซรีนนั้นดูอ่อนกว่าวัย สดใส และเรียบง่ายแม้สำหรับผู้ที่ยังใหม่กับแฟชั่น WWD ถามอีกว่า คุณสะสมอะไรเกี่ยวกับแฟชั่น เช่นรองเท้าผ้าใบหรือกระเป๋าถือหรือไม่ คุณมีจุดอ่อนสำหรับเครื่องประดับรองเท้า หรือหมวดหมู่อื่นๆหรือไม่ ลิซ่าตอบว่า Limited Edition หรือ Rare Item ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นบ้างแล้วกัน ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นบ้างแล้วกันนะครับผม ความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า ลิซ่าคือตั้งใจมากเลยนะ ไม่ใช่แค่ตัดสินตาม portfolio ภูมิใจในตัวลิซ่า ดีใจกับน้องที่ได้รับเลือกโอกาสนี้ คือเห็นแฟนคลับหลายคนผิดหวังที่น้องไม่ได้ไปฝรั่งเศส ตัดสินโดยตรงนะฮะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าน้องไม่ได้เป็นกรรมการนะ มีการตัดสินออนไลน์ ให้ภูมิใจว่าครั้งหนึ่ง น้องได้รับเกียรติเป็นคณะกรรมการตัดสินงานแฟชั่น ANDAM 2021 ความเห็นต่อไปนะครับผม ถือว่าเป็นเกียรติสำหรับลิซ่าอย่างมากที่ได้เป็นหนึ่งในฐานะกรรมการตัดสินรางวัลในครั้งนี้ ลิซ่าถือเป็นตัวแทนแนวคิดทางด้านแฟชั่นของคนรุ่นใหม่ ที่มีต่อนักออกแบบแฟชั่นของคนยุคใหม่ เชื่อว่าทาง ANDAM ถือว่าได้รับเกียรติเช่นกัน ที่ได้ลิซ่ามาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินรางวัลในครั้งนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ